ทำเอาสาวกตื่นเต้นมาแล้วนะครับสำหรับ Toyota Hilux กับการเปิดตัวเจนใหม่ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ การมาของ Hilux ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนจับตามองเป็นอย่างมากกับการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ ทั้งดีไซน์ภายนอกและการยกชุดอัปเกรดภายในแม้ว่ายังใช้พื้นฐานเดิมแต่รุ่นนี้แน่นอน ต้องมีการใส่ออปชั่นและขุมพลังปรับเปลี่ยนให้แฟนๆสาวกโตโยต้าอย่างแน่นอนรอติดตามนะครับปลายปีนี้กับ Toyota Hilux เจนใหม่เริ่มขนส่งแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับ Toyota Hilux Generation ใหม่นะครับก่อนที่จะเปิดตัวที่ไทยนะครับมีการเปิดตัวรุ่น Legend ห้าสิบห้า ปีที่แอฟริกา ส่วนที่ไทยรอรุ้นปลายปีนี้กับ Hilux Gen ใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราได้นำเสนอในการจดสิทธิบัตรของชื่อ Travo ในเมืองไทยนะครับแต่ล่าสุดก็สามารถใช้ชื่อนี้ได้นะครับในการทำตลาดที่เมืองไทยนะครับโดยมีการยื่นอขอจดสิทธิบัตรเรียบร้อยนะสำหรับ Travo Gen ใหม่ก็จะได้ชื่อ Travo นะครับและมีการเปิดเผยจากวงในวันนี้มาอัปเดตนะสำหรับสาวก Toyota Hilux Gen ใหม่นะครับมาแล้วนะในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเปิดตัวที่แอฟริกานะในรุ่น Legend ห้าสิบห้า ปี ซึ่ง detail ต่างๆก็เหมือนกับ Revo ในบ้านเรานะครับมีเพียงการแปะโลโก้ Legend ห้าสิบห้า ปีที่ด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายของตัวรถนะครับส่วนอื่นนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะเป็นสีดำเป็นสี gloss black นะครับสีดำเงานะรวมไปถึงการใส่ในส่วนของชุดแต่งนะครับให้เพิ่มนะในตลาดแอฟริกา แล้วก็เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับส่วนที่ไทยนะครับอาจจะว้าวกว่านั้นนะสำหรับเจเนเรชันใหม่ Travo นะครับจะมาในช่วงไตรมาสที่สี่ ซึ่งณเวลานี้นะครับศูนย์ต่างๆนะก็ยังมีอยู่นะ Revo ส่วนใครที่จะรอ gen ใหม่นะครับก็สามารถจองรอได้เลยนะเพราะว่ารถก็มีการออกมาวิ่งทดสอบ ซึ่งมีการทดสอบภายในแล้วก็มีการปล่อยภาพออกมา แต่ก็ไม่สามารถนำมาเสนอได้นะครับซึ่งดีไซน์ต่างๆนะครับการทำภาพ render ออกมาก็ถือว่ามีความใกล้เคียงนะครับกับตัวรถนะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของไฟท้ายใหม่นะครับรวมไปถึงที่เหยียบขึ้นด้านหลังนะครับให้กับ Travo Generation ใหม่นะจากภาพที่มีการจดสิทธิบัตรนะครับดีไซน์ด้านหน้าก็จะเห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วน detail ด้านข้างของตัวรถนะครับเส้นสายก็จะเด่นชัดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่างที่ภาพ render ที่เห็นอยู่ตอนนี้ ส่วนรุ่น จี อาร์ ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะเปิดตัวพร้อมกันไหมอาจจะเป็นอีกครึ่งปีให้หลัง หรือไม่ก็อาจจะมาพร้อมกับ Toyota Fortuner นะครับที่จะตามหลังมาในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ส่วนตัวรถนะครับจะมีเครื่องยนต์ไฮบริดไหม ก็ต้องรอดูนะว่าเขาจะใส่มาพร้อมกันไหมในตลาดเมืองไทยนะขอย้ำนะครับ เพราะว่าที่ต่างประเทศนะที่แอฟริกาออสเตรเลียก็มีจำหน่ายแล้วนะสำหรับเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะครับแม้ว่าจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบนะส่วนภายในนะครับมีการอัปเกรดนะในส่วนของหน้าจอแล้วก็แผงแดชบอร์ดใหม่ทั้งหมดหัวเกียร์สั้นนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้ในรุ่นนี้ ส่วนจะมาตั้งแต่รุ่นอ่ารองท็อปหรือว่าเป็นรุ่นท็อปเฉพาะรุ่นเดียวก็ต้องรอดูนะครับว่าในเมืองไทยนะตลาดบ้านเราจะได้ออปชั่นแบบไหน เพราะว่าราคาน่าจะมีการปรับขึ้นแน่นอนนะสำหรับ gen ใหม่นี้ Travo นะครับส่วนรุ่นที่จำหน่ายณปัจจุบันนะภายในก็ถือว่าใช้มาครบจะครบ สิบ ปีแล้วน่าจะ สิบ ปีได้แล้วนะครับถ้ามีการปรับเปลี่ยนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีนะสำหรับ Travo gen ใหม่ ในส่วนของขุมพลังนะครับ สองจุดแปด น่าจะยังทำตลาดแล้วก็แรงม้าแรงบิดน่าจะเท่าเดิมนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ รอลุ้นนะครับว่าจะเป็นเกียร์ แปด สปีดเหมือนกับ D-Max ไหม MaxForce สองจุดสอง เพราะว่า สอง ค่ายนี้ก็ใช้ในส่วนของซัพพลายเออร์นะครับเจ้าเดียวกันนะ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ถ้ามีในส่วนของระบบไฮบริด สี่สิบแปด โวลต์เข้ามานะก็จะประหยัดน้ำมันได้ขึ้นถึง สิบสามจุดห้า กิโลต่อลิตร หรือว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนี้ก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะครับ อีกหนึ่งขุมพลังที่หลายคนก็เฝ้ารอคอยนะ อยากจะให้ปรับแรงม้าขึ้นก็คือเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ อาจจะมีการปรับแต่รอดูนะว่าเขาจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ จะเทียบเท่ากับคู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max MaxForce ไหม หนึ่งร้อยหกสิบสาม ม้านะครับ สี่ร้อย นิวตันเมตร เพราะว่า Ranger นะครับก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้าเลยนะ ก็ถือว่าณเวลานี้นะครับ สองจุดสี่ ก็ถือว่าน้อยอยู่ และยังมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการจดสิทธิบัตรในชื่อ Tacoma นะครับ อาจจะนำเข้ามาทำตลาดนะ เป็นกระบะ full size นะจริงนะ ไม่ใช่การต่อยอดจาก Hilux gen ใหม่นี้นะครับ จี อาร์ แล้วก็เครื่องยนต์ วี ซิก จะตามมาไหม รอลุ้นนะครับแฟนๆ เฉพาะในเมืองไทยนี่ค่อนข้างที่จะลุ้นหนักหน่อยนะ เกี่ยวกับออปชันนะครับต่างๆ ส่วนรุ่นที่ส่งออกถือว่าเขาจัดเต็มให้นะครับ การแข่งขันก็สูง ในบ้านเราตอนนี้มีรถจีนมากระตุ้นรอดูว่าพี่โตจะเอาใจสาวกเมืองไทยมากน้อยแค่ไหนกับ gen ใหม่ รอชมคันจริงนะครับ ในช่วง ไม่เกินเดือนพฤศจิกายนนะครับ เราน่าจะได้เห็นภาพทีเซอร์ปล่อยออกมาอีกสำหรับ Travo Generation ใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แล้วก็รอลุ้นด้วยว่า Toyota Fortuner จะมาในช่วงไหน อาจจะมีการปล่อยออกมาในช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้าก็เป็นไปได้ครับผม อัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับ Toyota Hilux หลังจากมีการวิ่งทดสอบอย่างหนักหน่วงในช่วงที่ผ่านมา และล่าสุดนะครับกับการ ขนส่งในส่วนของรถยนต์ปริศนาอีกหนึ่งรุ่นนะที่มีการพรางในส่วนของตัวรถไว้อย่างสำหรับสาวก Toyota ใกล้แล้วนะครับกับการเปิดตัว Toyota Hilux Generation ใหม่ในชื่อ Travo หลังจากมีการจดสิทธิบัตรผ่านแล้วในไทยสามารถใช้ได้กับชื่อนี้และล่าสุดกับการวิ่งขนส่งในส่วนของรถยนต์หนึ่งรุ่นนะที่มีการพังทั้งคันแม้แต่ล้อแม็กนะครับก็ยังมีการปกปิดไว้ซึ่งตัวรถนะครับก็ถือว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะเป็น Toyota Hilux Generation ใหม่ซึ่งก็มีความใกล้เคียงกับรถที่วิ่งทดสอบก่อนหน้านี้ถือว่าก่อนหน้านี้มีการวิ่งทดสอบที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงในเมืองไทยนะครับก็ถือว่าเมืองไทยจะเป็นที่แรกในการเปิดตัวส่วนวันเปิดตัวนะครับรอ confirm อีกทีนะกับทาง Toyota นะครับว่าจะมีการเปิดตัวในเดือนไหนนะครับแต่แน่นอนว่าในช่วงปีนี้เราจะได้เห็น Hilux Gen ใหม่กับการอัปเกรดในส่วนของงานดีไซน์ใหม่ทั้งหมดรวมไปถึงภายในจะมีการอัปเกรดให้คล้ายกับรุ่นพี่อย่าง Tundra แต่ดูว่าจะมีความคล้ายคลึงกันมากน้อยแค่ไหนซึ่งก่อนหน้านี้ตัวรถที่วิ่งทดสอบที่เราเห็นหัวเก๋งยังมีขนาดเท่าเดิมรวมไปถึงด้านท้ายช่วงล่างนะครับยังเป็นการใส่ในส่วนโช้คที่อยู่ด้านในนะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนโช้คเหมือนกับรุ่น จี อาร์ ส่วนรุ่น จี อาร์ จะมาพร้อมกันไหมต้องรอดูนะครับการทำตลาดของ Toyota จะมีการปรับกลยุทธ์ยังไงซึ่งณเวลานี้นะยอดขายรถกระบะ Revo ก็ถือว่านำเป็นเบอร์หนึ่งหากจะสานต่อความสำเร็จก็ต้องมีการเพิ่มในส่วนของรุ่นย่อยให้มากขึ้นรวมไปถึงขุมพลัง สองจุดสี่ ที่หลายคนก็เรียกร้องให้มีการปรับจูนให้มีแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับแต่แน่นอนนะขุมพลังไฮบริดก็เป็นสิ่งที่ Toyota จะทำตลาดในเมืองไทยแต่ต้องรอดูก่อนซึ่งเมืองนอกก็มีการทำตลาดที่แอฟริกาออสเตรเลียและตลาดที่อเมริกาใต้นะครับถือว่าเมืองไทยก็ยังไม่มีเครื่องยนต์ไฮบริดแม้แต่รุ่นเดียวสำหรับรถยนต์กระบะขนาดหนึ่งตันส่วนทาโคม่าที่มีการจดสิทธิบัตรนั้นรอดูว่าพี่โตเราจะเล่นใหญ่ไหมกับการเอามาชนกับแรปเตอร์ที่มีขุมพลังให้เลือกมากมายนะถือว่าเป็นเจ้าพ่อออปชั่นส่วนอีกรุ่นที่เปิดตัวที่แอฟริกาเป็น Leader Gen ห้าสิบห้า ปีตัวรถมีความคล้ายคลึงกับ Revo แต่มีการใส่ในส่วนของชุดกระจังหน้าใหม่และมีการใส่โลโก้ Legend ห้าสิบห้า ปีซึ่งแตกต่างไปจากที่ไทยส่วนไทยจะได้ Hilux Travo ปี สองพันยี่สิบห้า นี้รอดูจะโดนใจสาวกมากน้อยแค่ไหนตัวรถเสร็จสิ้นพร้อมกับการจำหน่ายเรียบร้อยแล้วภายในถ้ามาทรงนี้สาวก Toyota พี่โตสวยไหมชอบไหมหน้าจอใหญ่ขึ้นรวมไปถึงการใส่ในส่วนของออปชั่นเพิ่มเติมจะได้มากน้อยแค่ไหนรอติดตามปลายปีนี้รถพร้อมขายแล้วสำหรับ Toyota Hilux Generation ใหม่ Travo ปี สองพันยี่สิบห้า จะสมกับการรอคอยของสาวกพี่โตหรือไม่ดีไซน์ออปชั่นจะใส่มายัดมาให้เต็มมากน้อยแค่ไหนรอติดตามปลายปีนี้ครับ